แชร์บอล แชร์บอล มิกแล่นเอาลูก แล่นเอาลูก ส่งเขา ส่งเขา ส่ง ส่ง อย่าไปถือไว้ เอาหัวกะโหลกจับเอา หัวกะโหลกจับเอาลูก เอาส่งต่อบาดนี้ อย่าคาคุยกันไหมล่ะ ส่ง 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 อย่าเผลอ ส่ง ส่ง ส่ง
8 ต่อ 8
เออ นั่นแหละ นั่นแหละ
เฮ้ย หัวกะโหลกอยู่ที่นี่ หัวกะโหลกอยู่ซื่อๆ ก็บัดนี้
เอามะนาวไปแต่งผู้อื่นเฮ็ดหยัง เขาสิเล่นเอาแต้มแล้ว เล่นเอาแต้ม เล่นเอาแต้ม อย่าคาแต่งคน เอาอีกแล้ว มื้อนี้คือชุดบ่แม่นหวา เล่นต่อ เล่นต่อ มื้อนี้คือชุดบ่แม่นหวา ได้บ่ ได้ มื้อนี้ชุดบ่แม่นหวา โอ้ ว่าแต่ชุดบ่แม่น เข้ามับมับอยู่ เอา ดูแย่งดูได้ เอา เอา ได้บ่ เอา เอา เปลี่ยน มันคนละไทยดูแม่นบ่ ไทยเดียวกันอยู่บ่
อันนี้แพ้แม่นบ่ ผมก็แพ้ ไทยเดียวกัน
เออ เปลี่ยนกัน ก็ไปเป็นตัวชุดแทนไอ้ฟิต ถ้าผู้ใดเมื่อยก็เปลี่ยนตำแหน่ง ได้เห็ดบ่ ก็ยิ้มยุ่มยุ่ม บ่ได้ติ โอ้ ได้ไป เอา ได้เวลาเลิกเรียนแล้ว เอา หัวหน้าบอกกลับบ้าน เก็บอุปกรณ์ด้วย